สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่ต้นอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม ARK Survival Mobile นะครับผม เอาละครับวันนี้นะครับจะมาลงถ้ำนะครับ Skylord นะครับ ลงสัก 8 รอบนะครับ เพราะว่าเตรียมของมาแค่นี้นะครับผม มาดูกันว่า 8 รอบเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเค เริ่มเลยนะครับ ถ้ำสกายหลอดมันก็จะอยู่ตรงเมืองหิมะนะครับ ติดทะเลหน่อยนะครับเลาะมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอนะครับ โอเค นี่จะเป็นทางลัดนะครับ เข้าถ้ำมานะครับผม แล้วก็ขวาเลียเลาะกำแพงไปเลยครับ เลาะอย่างเดียวเลาะกำแพงขวามาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ตรงไปครับ ตรงไปเรื่อยๆครับ แล้วมันจะมาเจอ ทางลาดหันดูข้างหลังหน่อยนะครับผม เพราะว่าถ้ามันมีตัวอะไรมากัดตรงนี้ตายนะครับ มันจะเป็นหุบเหวสองฝั่งนะครับผม แล้วตรงนี้ เราก็หันไปดู ตรงนี้มันจะมี ช่องอยู่แล้วก็ยิงฮุกนะครับ ไป ปึ๊บอย่างนี้ครับ แล้วก็กดข้ามไปครับ นี่ครับ เจอ artifact เลยครับผม ดึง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 ผมยังไม่ตัดฮุกออกเพราะว่า พอดีเวลามันดึงฮุกมาตรงเนี้ย มันจะมีไดโนเสาร์คอยกัดเราอยู่ตรงนี้นะครับ กัดไปกัดมาร่วงครับ ก็เลยยังไม่ตัดฮุกนะครับ เก็บเอาไว้เพราะว่าโดนตียังไงเราก็ไม่หลุดลงไปนะครับผม ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ แล้วตรงนี้ก็ระวังนะครับผมยิงฮุกมาในตำแหน่งที่ผมยิงเมื่อกี้นะ ถ้าเกิดยิงตำแหน่งอื่นเนี่ยพลาดก็หล่นเหมือนกันนะครับ แต่บางคลิปผมเห็นเขาโดดข้ามกันนะ แต่ผมไม่กล้ากลัวครับ กลัวตาย แล้วก็พอขาออกแล้วก็ชิดซ้ายเลย ชิดซ้ายรัวๆ ตรงทางออกตรงนี้มันจะเป็นมืดๆนะครับ สังเกตดีๆนะครับ เนี่ยครับ เราก็ออกมาแล้วนะครับผม ติดหน่อยนึงนะครับ นี่ครับผม ง่ายไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดคลิปไปเลยนะครับ ไปดูการแลกกันเลยว่าเราจะแลกกันได้กี่อันนะครับผม ไปเลย โอเคครับผม ครั้งแรกครับผม มาดูครับ หมวกกางเกงแล้วก็ระเบิดนะครับผม หมวกกางเกงนะครับ อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับผม พลังป้องกันน้อยหมดเลยนะ โอเคครับ ต่อไปเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ครั้งที่สองครับผม มาดูกัน หมวกระเบิดแล้วก็หมวก นะครับ500กว่า ผมเล่นมีเดียมนะ ของมันน่าจะดีที่สุดน่าจะ1,000นะ ไม่รู้นะครับผมเคยได้สูงสุดแค่900อ่ะ <laughs> โอเคครับไปต่อเลย มาครั้งที่3ครับ มาลองดูกัน ไม่รู้มันจะมีสูตรแบบโยกซ้ายโยกขวาอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ <laughs> ให้มันได้ของดี รองเท้าถุงมือระเบิดครับ500กว่า นะครับ กับ600กว่า600กว่านี่ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับมีเดียมนะครับ แต่จะให้ดีน่าจะ1,000นะ โอเคต่อเลยดีกว่าครับ ครั้งที่4ครับผม มาดูกัน หมวกมาอีกแล้วนะครับ ถุงมือแล้วก็เสื้อ นี่ถุงมือ700กว่าใช้ได้อยู่นะครับผม คงทน800กว่าด้วยเสื้อ700นะครับคงทน600โอเคครับไปต่อกันเลย ครั้งที่5แล้วครับผม ได้หมวกมาเยอะมากเลยนะหมวกส่องไฟเนี่ย กางเกงครับเสื้อ แล้วก็ระเบิดอีกแล้วครับ กางเกง700กว่านะ เสื้อ600ครับผม ต่อกันยาวๆไป รอบที่6ครับ มาดูกัน ยังไม่ได้อะไรที่น่าพอใจเลยนะครับ ได้เสื้อครับพลังป้องกัน300 <laughs> นะครับ ทิ้งเลยละกันนะ มันรกอะ ไปต่อเลยครับผม โอเคครับมาแล้วครับรอบที่7ครับวน กดครับ ขอดีๆหน่อยนะครับ ส่งลงมานั่นสวย ที่ขี่แรปเตอร์นะครับ เสื้อแล้วก็หมวกนะครับ หมวก400กว่านะครับผม เสื้อ500กว่า แต่หมวกความทนทาน1,000กว่าเลยนะ ก็ทนอยู่นะครับ โอเค ไปดูครั้งต่อไปกันเลย โอเคครับครั้งที่8ครับ หมุนหมุนหนึ่งรอบ หมุนอีกรอบหนึ่ง มา กดครับระเบิดมี7ลูกเลยเห็นไหม โอเคครับผม มาดู นกช่วยด้วย ขอดีๆเลยนะ ปึ้ง เปิดมาถุงมือกับหมวก ถุงมือ100กว่าเองครับ น้อยมาก หมวก หมวก600กว่านี่พอใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับผม นั่นไม่ได้อะไรเลยครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม โอ้โห ได้บูปินมาเติมเลย นี่ผมแลกมาพักหนึ่งแล้วนะ แล้วผมเพิ่งมาอัดคลิป <laughs> โอเคครับผม ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ถ้าชอบ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบายครับผม เจอกันนะ